สวัสดีค่ะ และอีกครั้งนะคะที่เราได้มาอยู่กับคุณแชมป์ที่อู่มาสเตอร์พีซแห่งนี้ แต่วันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงช่องทางการสื่อสารอินเทอร์เน็ตที่ถือที่ถือได้ว่าเป็นเครือข่ายทั่วโลกนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราอยากรู้ว่าคุณแชมป์มีการจัดการช่องทางตรงนี้ยังไงบ้าง เราจะมาสัมภาษณ์คุณแชมป์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะคุณแชมป์
ครับ
วันนี้เราอยากจะมาสัมภาษณ์ในเรื่องเกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตหรือระบบการสื่อสารนะคะออนไลน์ไม่ทราบว่าในส่วนของ Service Intermediary หรือว่าช่องทางในการบริการทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยคุณแชมป์มีช่องทางในการบริการยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับช่องทางบริการอินเทอร์เน็ตก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเอ่ออู่เราเนี่ยเอ่อที่ลูกค้ามาถึงทุกวันนี้ได้ลูกค้าเยอะขนาดนี้ก็เพราะว่าเอ่อเรามีช่องทางการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตเรามีการโปรโมทมีการเอ่อทำเอ่อทุกอย่างผ่านอินเทอร์เน็ตทำให้ลูกค้าได้ทราบก็อย่างเอ่อช่องทางในการสื่อสารสำหรับลูกค้าก็จะมีการสั่งอะไหล่ก็จะมีช่องทางสำหรับให้ลูกค้าสั่งอะไหล่แล้วก็ confirm อะไหล่กับเราผ่านทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็เอ่อมีการนัดวันลูกค้า มีการแจ้งเอ่อแจ้งวันรับรถผ่านทางอินเทอร์เน็ตครับ
อ๋อตรงนี้ลูกค้าสามารถสั่งซื้ออะไหล่ได้ด้วยเหรอคะ
ได้ครับโดยปกติของเราเนี่ยเอ่อเราเน้นขายอะไหล่ที่เป็นอะไหล่จากต่างประเทศสำหรับรถเฉพาะรุ่นสำหรับอุปกรณ์เฉพาะที่ลูกค้าสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของของแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อของประเทศนั้นๆได้แล้วก็เอ่อสามารถสั่งผ่านเราได้ทางอินเทอร์เน็ตเหมือนกันครับ
อืมค่ะแล้วในส่วนที่เป็นเอ่อ internet service หรือว่าการบริการสื่อสารโดยตรงเนี่ยเห็นคุณแชมป์เนี่ยมีได้การการทำเว็บบล็อกหรือว่าสำหรับทำการสื่อสารให้คำปรึกษาในเรื่องของสีด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็ของเรามีหลักๆด้วยกันนะครับมีสองส่วนส่วนแรกเนี่ยเป็นเว็บไซต์เป็น main site ของเราคือ ดับเบิลยู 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 ดอท masterpiece service ดอท คอม นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นเว็บที่สำหรับโปรโมทผลงานของเราโปรโมทโปรโมชั่นของเราแล้วก็เป็นช่องทางสำหรับลูกค้าติดต่อเพื่อสอบถามไม่ว่าจะเป็นการเข้ารับบริการหรือว่าการสอบถามขั้นตอนการดำเนินงานของเราหรือว่าสอบถามระหว่างรถที่อยู่ในการซ่อม ว่าตอนนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วเราก็จะจะมีช่องทางตรงนี้ไว้สำหรับสื่อสารสำหรับลูกค้าที่ที่เข้ามาเว็บไซต์เราโดยตรงแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือจะเป็นตามเว็บไซต์ของ car club ต่างๆอันนี้ก็จะมีกระทู้ของเราเข้าไปฝากไว้แล้วก็จะมีทางทางทางสมาชิกใน car club นั้นๆเข้ามาถามรายละเอียดในการซ่อมสีเข้ามาถามรายละเอียดในการเข้ารับบริการของเราอันนั้นเราก็จะเราก็จะมีทีมงานเข้าไปตอบเขาครับ
ในส่วนตรงนี้นี่ถือว่าสำคัญมากไหมคะ
สำคัญมากครับอย่างที่ผมบอกว่าทีแรกเนี่ยอู่เรามาได้ไกลขนาดนี้ก็เพราะช่องทางเหล่านี้แหละครับ
สำคัญมาก
ลูกค้าของเราเนี่ยส่วนใหญ่นะครับไม่ไม่ใช่ลูกค้าหน้าร้านไม่ใช่ลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาแล้วเข้ามาใช้บริการไม่ใช่ครับลูกค้าของหลักๆของเราเนี่ยเป็นลูกค้าที่มาจากอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นเป็นลูกค้าจากต่างจังหวัดก็มีเยอะไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตหาดใหญ่เชียงใหม่ส่งรถมาทำที่เราก็เยอะครับ ลูกค้าเหล่านี้เขาเขาอย่างที่ผมบอกเขา ติดต่อผ่านเราทางช่องทางทางอินเทอร์เน็ตเขาได้เห็นผลงานเราจากจากจากรูปภาพทางอินเทอร์เน็ตที่เราอัปโหลดไปจากเว็บไซต์ของเราอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าในกลุ่มนี้สักสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับของ
เท่ากับว่าในส่วนของอินเทอร์เน็ตเนี่ยผลตอบรับดีมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วในด้านของบริการอื่นๆก็คือว่าในด้านของการจัดส่งสินค้าหรือว่าใดๆก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ยังมีด้านการบริการทางซื้อขายทางอินเทอร์เน็ตด้วยอีกเช่นกัน
ใช่ครับ
นะคะ วันนี้ก็ถือได้ว่าเราได้รับความรู้เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตอย่างมากนะคะ ในช่องทางการสื่อสารอีกช่องทางหนึ่งของอู่มาสเตอร์พีซบอดี้เซอร์วิสก็ต้องขอขอบคุณคุณแชมป์มากอีกครั้งค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็เดี๋ยวเรามาชมหน้าเว็บไซต์ของที่ร้านนะครับช่องทางติดต่อทางโซเชียลเน็ตเวิร์กของที่ร้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นอย่างตัวนี้ก็จะเป็นกระทู้นะครับที่เราเข้าไปตั้งไว้ตามเว็บต่างๆนะครับก็จะมีเป็นกระทู้เป็นรูปผลงานของเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็ อันนี้คือเว็บไซต์ของทางอู่ ดับเบิลยู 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 ดอท มาสเตอร์พีซเซอร์วิส ดอท คอม นะครับ ก็จะมีทั้งช่องทางติดต่อทั้งช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ Facebook อีเมล แล้วก็ พิน บี บี นะครับไว้สำหรับลูกค้าที่ต้องการติดต่อเราในช่องทางต่างๆนะครับก็จะมีผลงานของเราทั้งทำรถทำเครื่องบิน แล้วก็ ลูกค้าที่เป็น คนมีชื่อเสียงที่เคยมาทำกับเรานะครับ ครับ แล้วก็อันนี้ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นกล้องวงจรปิดไว้สำหรับ ควบคุมการทำงานแล้วก็รักษาความปลอดภัยสำหรับรถที่เข้ามาใช้บริการนะครับ เรานั่งบริหารงานอยู่ในนี้ก็สามารถดูการทำงานของช่างไปด้วยได้ครับ ครับ